สวัสดีค่ะ ดูนะคะ พ่อควาญพาโมแฮอาบน้ำเนาะค่ะ อยู่พู้น สระฝั่งพู้นเนาะค่ะ โมแฮเล่นดินนะคะ แดงหมดโตหมดตนนะคะ พ่อควาญก็เลยพาอาบน้ำ ลอยตุ๊บป่อง ตุ๊บป่องนะคะ เป็นดินแดงเนาะค่ะ น้องเล่นน้ำ แดงเบิดทั้งโตทั้งตน โมแฮก็เป็นฝีมาเป็นเดือนแล้วเนาะค่ะ บ่แตกจักเทื่อ ตอนแรกว่าแต่แตนตอดน้องโมแฮเนาะค่ะ ฝีบีบออกไปละหัวหนึ่งเนาะค่ะ เหลืออีกหัวหนึ่งนะคะ อยู่หม่องหน้าผากเนาะค่ะ เจ็บแทนน้องแฮงค่ะ น้องไหลบ่กล้าบีบให้นะคะ บีบยามใดน้องก็ฮ้อง พ่อควาญกับแม่ควาญก็เลยบ่กล้าบีบให้น้องโมแฮเนาะค่ะ ย้านน้องเจ็บเนาะค่ะ บีบให้น้องฮ้องยามใดสงสารก็เซาเนาะค่ะ หัวโนเนาะค่ะ น้องเป็นฝี บีบไปให้แล้วหัวหนึ่งนะคะ หัวหนึ่งมันแตกนะคะ พ่อควาญเพิ่นก็เลยบีบให้โมแฮเนาะค่ะ หัวที่สองนะคะ เริ่มกำลังสิแบบได้ลงน้ำนะคะ ฝนตกแตกนะคะ หัวออกมาขาวๆ แล้วค่ะ ถ้าเพิ่นสุกเต็มที่เพิ่นก็คงจะแตกแบบธรรมชาติเนาะค่ะ เพราะว่าพ่อควาญบ่กล้าเฮ็ดเนาะค่ะ ย้านน้องเจ็บ ย้านน้องฮ้องเนาะค่ะ พ่อควาญก็เลยปล่อยให้แตกธรรมชาติเนาะค่ะ ล้างนะคะ พาพ่อควาญมุดจุ่มมุดจุ่ม โอเคค่ะ อยู่คนละฝั่งหนองเนาะค่ะ สระน้ำนะคะ นอนอยู่ศาลาพักศพเนาะค่ะ ก็เฮาสิย้ายหมู่บ้านไปอีกบ้านหนึ่งเนาะค่ะ ทำการย้ายบ้านหมู่บ้านใหม่เนาะค่ะ เพราะว่าอยู่นี่มีหญ้าค่ะ แต่ว่าเป็นกอไผ่กอไร่ด้านนู้นนะคะ ปลูกบ่ได้นะคะ เพราะว่ามันคาท่อประปาของพระอาจารย์เพิ่นเนาะค่ะ ย้านเสียหายของเพิ่นเนาะค่ะ แม่ควาญก็เลยบ่กล้าปลูกเนาะค่ะ เฮาก็เลยสิย้ายไปอีกวัดบ้านหนึ่งเนาะค่ะ พระอาจารย์วัดนี้นะคะ เพิ่นใจดีใจดีค่ะ เพิ่นมาจากบุรีรัมย์เนาะค่ะ บางวัดก็พักยากนะคะ บางวันนะคะ แม่ควรกับพ่อควรกับน้องๆก็ขี่รถหาหม่องพักเนาะค่ะ ดึกดื่นเฮาก็บ่ได้พักเนาะค่ะ เพราะว่ามีแต่ป่ายางหาหม่องพักยาก แล้วก็ช่วงนี้เนาะค่ะ เฮาก็เข้าใจไทบ้านเพิ่นเนาะค่ะ เพิ่นบ่ให้พักย้อนว่าเพิ่นก็ย้านโควิดเนาะค่ะ เพิ่นก็ย้านโควิด หม่องใดวัดใดเพิ่นบ่ให้พัก เพิ่นก็ปิดประตูไว้เนาะค่ะ ฝนตกนะคะ เฮาสิไปพักในทุ่งนาก็บ่ได้เนาะค่ะ ช่วงนี้ เพราะว่าเป็นช่วงฝนฮำดอกบักม่วงเนาะค่ะเนาะ แม่ควรก็ขอจบไลฟ์เพียงแค่นี้เนาะค่ะเนาะ ไลฟ์หน้าเฮามาพ้อกันใหม่เด้อค่ะ สวัสดีนะคะ